เขาอ้างว่าได้ซื้อสคหนึ่งมาในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก ถึงในเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คุณมาแย้งสิทธิ์กันนะคะ มาแย้งสิทธิ์กัน มาอ้างสิทธิ์กัน ซึ่งนายยิ้มตามเองก็เลยยื่นขอลงสิทธิ์ได้ว่าข้าพเจ้าขอประทานบัตรในที่ดินของรัฐนะคะ ซึ่งมันมีเอกสารยืนยันนะคะ อันนี้เขาก็ขอไว้ในที่ดินของรัฐ แล้วการที่มันมากกว่านั้นนะคะ โดยที่ไปขอเอกสารสิทธิ์ตรงนี้ในปี สองพันสิบสาม เขาก็อ้างว่าเขาทำประโยชน์ทั้งแปลง
ปัญหาที่ดินมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องไกลตัวที่ว่าทุกคนคงไม่น่าสนใจถ้าเราลองมารู้บ้างมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเพราะแบบ ฟังจากที่เพื่อนเล่ามันก็ เยอะอะค่ะที่แบบเขาอยู่มานานแล้วอยู่ดีเขาก็มาโดนไล่ที่อะไรอย่างเงี้ย
ของเราไว้นี่มีออกออกเอกสารทับสิทธิ์ด้วยแล้วก็มีที่เป็นที่อุทยานด้วย
รู้สึกว่าเขาเจอปัญหาแต่เขาก็ยังแบบรักกันแบบเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาอยู่แบบกลมกลืนกับธรรมชาติ อยู่ๆก็เราต้องไปอยู่ที่อื่น เราเคยอยู่ที่นี่จนชินแล้วเรารู้วัฒนธรรมรู้ความเป็นอยู่รู้สภาพอากาศอะไรเงี้ย ถ้าเราถูกเปลี่ยนไปเราก็คงจะแย่ครับ ซึ่งถ้าสมมุติพื้นที่ตรงนั้นอ่ะนายทุนได้ไปใช้ทำประโยชน์ในส่วนตัวครับมันก็จะไม่ใช่พื้นที่สาธารณะแล้ว
มันออกประมาณ ประมาณสามสิบหลัง
ฟ้องนี่คือหน่วยงานไหนเป็นคนฟ้องนะคะ
เอกชนครับ
อ๋อเอกชนเป็นคนฟ้อง
ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในกระบวนการของศาลนะครับ ซึ่งมันก็เป็นระยะเวลานานแล้ว ซึ่งมัน มันเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย การผลักดันกฎหมายเราก็ผลักดันไปแล้ว มีอย่างเดียวคือเรา เราจะต้องทำสื่อออกมาให้ให้คนรับรู้ถึงปัญหานี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งปัญหาที่ดินน่ะมันไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวมันมีอีกหลาย ๆ ที่เลยครับ
คุณว่า อะไร คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ เขาอยากสื่อสาร การรอ หรือขอแค่เฝ้ามอง อย่างนั้น คุณเคยลองถามเขาหรือยัง ว่าต้องการที่พัก หรือห้องพัก
ทำบ้าน แล้วก็ไปซื้อก็ไปซื้อกับข้าว แล้วได้บ้านสวยมาก ไปพักมีบันไดมีบันไดก็ โอ้ทำไมนี่
ถ้าพื้นที่นี้เป็นของคุณ คุณจะสร้างรายได้ หรือสร้างรอยยิ้ม
แอดก็จะให้ ให้อารมณ์กับผู้ที่พบเห็นภาพว่า มันอันนี้คืออะไรโปสเตอร์นี้ภาพนี้เกิดขึ้นมีปัญหาอะไร ซึ่งมันจะสื่ออารมณ์ให้ให้มัน impact กับบุคคลที่สามว่าปัญหานี้จะส่งผลกระทบกับตัวเขาด้วยหรือเปล่า
รู้สึกว่าได้ความรู้อะไรเยอะเยอะมากๆที่แบบว่าไม่เคยรู้มาก่อนทั้งเรื่องที่ดินตอนแรกเรากะว่าเราจะมาได้เรื่องที่ดินแต่ปรากฏว่าเรากลับได้เรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวชาวเลชาวอุรักลาโวยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากก็เป็นความรู้ที่ที่ดีมากแล้วก็ทำให้พวกเรามีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น
ผมว่าเป็น เป็นวิธีการทำงานที่ไม่เคยลองมาก่อนเลยครับเพราะว่ามัน มันเรานอกจากเราจะได้สร้างผลงานที่ที่เราทำขึ้นมาแล้วเรายังได้ช่วยสร้างสังคมให้ดีขึ้นอีกครับ
บ้านสวยๆอยากได้บ้านสวยๆมาก